หนึ่งตัวเน้นเมื่อวานครับที่ให้ไปสำหรับทางด้านหน้าช่องนะครับก็เป็นทางด้านบอลจอร์แดนครับนะครับก็เป็นทางด้านอัฟไฟซารีนะครับที่บุกไปชนะทางด้านโมยอกอัสซาฮานนะครับไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับก็ถือว่าเข้าเป้ากันไปนะครับนี่ก็คือทางด้านตัว วี ในกลุ่มด้วยนะครับตัวเดียวกันนะครับก็ถือว่าได้เฮนะครับยกตีกลุ่มเลยนะส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับอยากจะมาสัมผัสนะครับกับบรรยากาศนะครับในกลุ่มของเราครับอย่าลืมครับบ้านเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับมี at sign นำหน้านะครับวันนี้นะครับรายการฟุตบอลของเราก็เบาบางนะครับก็ถือว่าเป็นวันคริสต์มาสนะครับนะก็ถือว่าประเทศในฝั่งยุโรปนะครับที่นับถือศาสนาคริสต์นี่ก็ถือว่าได้พักกันไปนะครับนะวันนี้หนึ่งคู่หนึ่งรายการนะครับที่เอามาพรีวิวสำหรับหน้าช่องครับก็เป็นทางด้านบอลกัสครับนะครับก็เป็นทางด้านเยเมนนะครับพบทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับลงเตะที่ประเทศคูเวตนะครับคิกออฟในเวลาสามทุ่มยี่สิบห้านาทีนั่นเองนะครับก็ถือว่านะครับเป็นการแข่งขันครับนัดที่สองนะครับของทั้งสองทีมครับนัดแรกนะครับทางด้านเยเมนนี่แพ้ให้กับทางด้านอิรักไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับแพ้ให้กับทางด้านทีมชาติบาเลนไปที่สองประตูต่อสามนะครับฝั่งของทางด้านทีมชาติเยเมนครับวันนี้ก็จะมีทางด้านโอมาอัฟดาฮีนครับเป็นตัวจบสกอร์ครับแผงกลางก็จะมีทางด้านโมฮัมเหม็ดเอลนายานะครับเป็นตัวผนึกอีกแรงนึงครับมาฝั่งของทางด้านทีมชาติซาอุดิอาระเบียวันนี้ก็จะมีตัวนำทัพอย่างทางด้านซาเลอัฟเซรีนะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับกองกลางก็จะมีทางด้านนาเซอร์อัฟดาซารีนะครับโดยที่ทางด้านสื่อต่างประเทศครับให้ทางด้านนะครับซาอุดีอาระเบียครับเป็นต่อนะครับเชื่อว่าครับเกมวันนี้นะครับซาอุดีอาระเบียน่าจะแก้ไขนะครับจากเกมนัดแรกนะครับแล้วก็จะพิชิตทางด้านเยเมนได้นะครับด้วยสกอร์ห่างถึงสองลูกได้นะครับวันนี้เชียร์ทางด้านซาอุดีอาระเบียครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับขอบคุณครับ